ทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน Battery ในสมาร์ทโฟนหรือโน้ตบุ๊กทุกรุ่น ถ้าอยากใช้นานตามมา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับ หลายคนครับถามเข้ามาเยอะมากๆครับเกี่ยวกับ Battery นะครับผมในเครื่องสมาร์ทโฟนหรือใน iPad หรือใน MacBook ในโน้ตบุ๊กต่างๆครับผมเดี๋ยวนี้เป็น Battery ตระกูลเดียวกันหมดแล้วครับผมเป็นเป็นลิเธียมนั่นเองครับผมซึ่ง นะครับทุกคนซื้อมาแล้วกังวลมากๆครับผมว่าแบตจะเสื่อมเร็วไหมในการชาร์จชาร์จผิดวิธีไหมต้องชาร์จยังไงให้หมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับผมวันนี้ผมก็เลยมาไขข้อข้องใจครับหลักๆให้ทุกคนได้รู้ครับว่าเราควรใช้ Battery แบบไหนครับผมนะครับก่อนอื่นเลยครับ Battery พวกนี้ครับผมบอกทุกคนเลยครับว่ากลัวความร้อนมากครับผมความร้อนเป็นสาเหตุสำคัญนะครับผมในการที่ทำให้ Battery พวกนี้เสื่อมหรือว่าอายุการใช้งานเนี่ยสั้นลงนั่นเองครับผมนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นจากตรงไหนบ้างครับผมเกิดขึ้นจากบางคนนะครับผมพกพา MacBook หรือโทรศัพท์หรือ iPad เนี่ยครับไปไว้ในรถนั่นเองครับผมหรือวางไว้ในบ้านที่มีอุณหภูมิความร้อนสูงมากครับผมซึ่งทำให้ Battery พวกนี้กลัวและก็เสื่อมได้ง่ายอย่างที่สองครับผมความร้อนเกิดจากตรงไหนครับ ทุกคนใช้ Battery จนหมดศูนย์นะครับผมนะครับนี่คือสาเหตุหลักเลยครับที่ทำให้อายุสั้นลงมากๆครับผมเพราะว่า พอมันหมดศูนย์ปุ๊บเนี่ยในการที่เราชาร์จเนี่ยกว่าเขาจะขึ้นมาเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ในส่วนตรงนี้ครับผมใช้ความร้อนสูงมากครับผมในการชาร์จขึ้นมา ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับผมที่ทำให้เสื่อมเร็วครับผมเพราะฉะนั้นการใช้ Battery พวกนี้ครับผมอย่าใช้จนหมดศูนย์นั่นเองครับผมส่วนว่าทุกคนบอกว่าคุณหัวคะชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยเป็นอะไรไหมเต็มแล้วต้องถอดไหมครับผมสำหรับ MacBook นะครับแยกส่วนออกไปนะครับผมทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าใช้ MacBook เนี่ยทุกคนก็วางไว้ แล้วก็ชาร์จจนเต็มร้อยผมว่าไม่มีใครหรอกครับเต็มร้อยปุ๊บดูลุ้นว่าเต็มร้อยแล้วถอดปลั๊กออกนะครับเพื่อให้ Battery เนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมพอชาร์จถึงหนึ่งร้อยปุ๊บเนี่ยทุกคนใช้งานได้ปกติครับผมไม่ต้องกังวลเลยครับ ใช้ไปแต่ว่าผมอยากให้หนึ่งอาทิตย์ครับสมมุติถ้าทุกคนน่ะวางแล็ปท็อปไว้ที่บ้านนะครับผมโน้ตบุ๊กหรือ MacBook ก็แล้วแต่ครับวางไว้ที่บ้านเราเสียบไว้ครับผมผมอยากให้มีการคายประจุสักอาทิตย์ละสามครั้ง คายประจุคืออะไรครับผมคายประจุคือให้ Battery เนี่ยมีการเคลื่อนไหวของเซลล์บ้างครับผมอย่างเช่นว่าถอดออกเพื่อให้ Battery ลดมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ชาร์จใหม่ ขึ้นมาหนึ่งร้อยทิ้งไว้เลยครับสามวันแล้วทำอย่างนี้ใหม่นะครับเพื่อเพื่ออะไรครับผมพอเวลาเราชาร์จ Battery เนี่ยครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเสียบไว้อย่างนั้นเลยครับผมเชื่อไหมครับว่า Battery ตรงนี้ไม่ได้ถูกการใช้งานเลยครับไฟบ้านเข้าอะแดปเตอร์ผ่านเข้ามาตัวเครื่องโดยตรงครับผม Battery ไม่มีการขยับของเซลล์ครับผมถ้าเราทำอย่างนั้นสักสามเดือน Battery เสื่อมแน่นอนครับผมหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนไม่ถอดออกเลยไม่ควรนะครับผมนี่คือข้อความของพวกอะที่จะบอกทุกคนนะผมว่าให้ Battery ไม่หมดศูนย์และอย่าชาร์จทิ้งไว้ในเวลานานๆนะครับสองอย่างนี้ครับทำให้ทุกคนเนี่ย ใช้งาน Battery ได้นานมากๆอยู่แล้วครับผม และถ้าทุกคนใช้งาน iPhone รุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นว่าเพิ่งซื้อมาเนี่ย แล้วเปอร์เซ็นต์ Battery ลดลงจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปแค่ปีเดียวเอง ตรงนี้ทุกคน ไม่ต้องกังวลนะครับ เลิกกังวลได้เลย เพราะจริงๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานดีแค่ไหนนะครับผม Battery นะครับ สุขภาพตรงนี้จะลดลงอยู่แล้วครับผม ใน หนึ่ง ปีประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะผม จากที่ข้อมูลที่ผมทำมาทั้งหมดนะครับผม ผมทำ iPhone มา สิบ ปีแล้วนะครับ นานมาก เปอร์เซ็นต์ Battery ลดอย่างนี้อยู่แล้ว นอกจากจะมีการใช้งานผิดวิธีอย่างเช่นว่านะครับ โดนความชื้นนะครับ หรือใช้อะแดปเตอร์ที่ไม่ได้คุณภาพนะครับผม หรือว่า เกิดจากการช็อตจากอะแดปเตอร์นะครับ หรือไฟตกอะไรพวกนี้ที่ตอนที่ชาร์จอยู่นะครับผม พวกนี้ก็จะเปลี่ยนได้ครับผม หรือว่าทุกคนปล่อยแบตหมดบ่อยๆในเวลานานๆนะครับผม แล้วก็มาชาร์จทีเดียวปุ๊บ ทุกคนเคยสังเกตไหม ทุกคนหยิบ iPhone ไปเจอ iPhone จากในเก๊ะก็ได้ครับ รุ่นเก่าๆ หยิบมาปุ๊บกะจะเอ้ย เอาไปให้ญาติใช้ดีกว่า มาลอง test ชาร์จดู ชาร์จปุ๊บอยู่ดีครับ แบตบวมขึ้นมาเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลยครับผม นั่นแหละคือสาเหตุหลักที่เซลล์มันตายครับผม แต่ว่าเราพยายามจะอัดเข้าไปครับ Battery ก็เลยมีการบวมเกิดขึ้นครับผมนะครับ ถามว่าระเบิดไหม ผมบอกได้เลยตรงนี้นะครับ ไม่ระเบิดครับผม Battery ตรงนี้ผมมีการทดสอบไปแล้วนะ ถ้าไม่ฉีกขาดนะครับ ไม่ระเบิดครับผม เพราะว่าข้างในของ iPhone เนี่ยทำมาอย่างดีทีเดียวครับผม ไม่มีอะไรแหลมๆทิ่มเขาเวลาเขาบวมนั่นเองครับผม อ่า ก็ ผมให้สาระไปแล้วนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนทำตามเพื่อจะได้ใช้ iPhone ไปนานๆนะผมนะครับ ยังไงฝากครับ YouTube นะครับผม ตอนนี้มีคนดูเยอะมากเลย ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับผมนะครับ เจอกันในคลิปความรู้หน้าแน่นอนครับผม HoukandBank ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ